ร่วมแบ่งปันความรู้โดย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับเราสองคนในรายการ Admissions Gang
Admissions Gang เราจะมาอัปเดตข่าวสารนะคะ ทุกความเคลื่อนไหวในวงการการศึกษา
ใครมีคำถามใครมีปัญหาเรามีคำตอบมามอบให้น้องๆเสมอเลยครับ
ร่วมรุ้นร่วมเชียร์นะคะ และมุ่งสู่คณะในฝันไปกับตัวแทน AdGang 59
ช่วงแรกนี้อยู่กับผมวีระวีโรจน์ครับ
พี่ปั๊มประวันรัตน์จ้า
น้องปามครับผมคะแนน
ค่ะ
9 วิชาสามัญก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย
ใช
เห็นตั่วแทนแก๊งของเรานะ หลายๆคนเนี่ยใต้ตาที่ดำคล้ำเลยน้องปาม
อืม
เล่นแต่ Instagram Facebook
ไม่ใช่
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 ลุ้นคะแนนกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวครับผม
เออ ใช่อย่าว่าแต่น้องๆ AdGang เลยค่ะพี่วี น้องๆทางบ้านนะคะ โอ้โห เห็นทาง Twitter Facebook นะคะน้องๆนี่โอ้โห
โหแชร์กันลืม
คงจะแบบตื่นเต้นเด้งกันบนไทม์ไลน์นี่ตึ้ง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 นอนไม่หลับกันเลยจ้า
ใช่ ถูกต้องนะครับผมแต่ถึงแม้ว่าคะแนนเนี่ยจะมากจะน้อยขนาดไหนพี่วีก็เชื่อนะครับว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
มักดีที่สุดเสมอเราทำเต็มที่ไปแล้ว
อืม อืมค่ะ
ดีแล้วครับน้องๆหล่ออะ
ปรบมือค่ะเออ หล่อมาก เอางี้ดีกว่าค่ะน้องๆ ไม่ว่าคะแนนจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็เก็บเอาไว้ก่อนค่ะ เรานะคะก็มามุ่งมั่นนะคะ เตรียมสนามสอบถัดไปค่ะ กับ GAT PAT ครั้งที่ 2 นี้
GAT PAT ครั้งที่ 2 น้องๆรู้หรือยังครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเปิดเผยเลขที่นั่งสอบมาแล้วนะ
อืม ค่ะ อ๋อเหรอ
อย่าลืมครับเข้าไปเช็คกันด้วยว่าน้องๆเนี่ยสอบที่ไหนห้องอะไรเช็คเอาไว้จดไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมจะได้ไม่รีบๆในช่วงท้าย
อ่า
ใครอยากไปเช็ค่แล้ว
ใช
คลิกเข้าไปเลยครับ www.niets.or.th ครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับช่วงเดือนสุดท้ายก่อนสอบ GAT PAT นี้นะคะ พี่วีมีน้องๆใน inbox มาหาเราเยอะแยะมากมายเลยค่ะว่าพี่ๆคะมีเทคนิคอะไรดีๆนะคะ ที่จะทำให้คะแนนสอบเนี่ยทำได้คะแนนดีๆ ในช่วงระยะเวลา
ครับ
2 สัปดาห์ก่อนสอบมาแนะนำพวกหนูหรือเปล่า
ถ้า inbox มาแบบนี้ช่วงสุดท้ายของรายการห้ามพลาดนะครับผมกับ 7 เคล็ดลับสอบให้ได้คะแนนดีภายในเวลา 2 สัปดาห์ครับ
วันนี้ค่ะพี่วีน้องพลอยนะคะ
ครับ
จาก AdGang 59 ของเราเนี่ยเขาก็ได้เอาคะแนนนะคะ GAT PAT ครั้งที่ 1 เนี่ยให้พี่ติวเตอร์ครูพี่โฮมดูด้วย
อ๋ออย่างนี้ต้องไปดูนะครับผมว่าครูพี่โฮมจะมีคอมเมนต์อะไรให้กับน้องพลอยบ้าง
ใช่แล้ว
อาจจะมีแนวข้อสอบหรือเทคนิคต่างๆห้ามพลาดแล้วกันนะครับน้องๆรอดูได้เลย
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตกิจกรรมต่างๆนะคะ ไปติดตามน้อง AdGang 59 เนี่ยวันนี้เนี่ยปั๊มก็มีเรื่องสำคัญมาบอกพี่วีด้วย
เรื่องสำคัญที่ว่าคืออะไรครับสำคัญมากสำคัญน้อยสำคัญปานกลางสำคัญขนาดไหนครับ
สำคัญที่สุดเลยค่ะ
เสียงสูงซะด้วย
ใช่ พี่จะบอกน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยช่อง ทรูปลูกปัญญาของเรานะคะ เขาก็ได้ปรับเปลี่ยนเลขช่องแล้วนะคะ
จากเดิมที่พวกเราเคยอยู่ True Vision
ค่ะ ใช
6 ตอนนี้ขยับมา
่
True Vision 1 นะครับน้องๆตามพวกเรามาด้วยกันละกันครับ
ถูกต้องและน้องๆนะคะ ก็สามารถพบกับพวกเราได้นะคะ ทางช่องทางอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นทาง True Vision HD นะคะ 116 หรือว่า PSI 188 จ้า แต่ว่าวันนี้ค่ะ พี่วีมีกิจกรรมอะไรมาฝากน้องๆบ้าง
กิจกรรมที่พี่วิวมาฝากวันนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมจากสำนักงานศาลยุติธรรมสำหรับน้องๆม.ปลายที่อยากจะรู้ให้มากขึ้นกับข้อมูลด้านกฎหมายนะครับ
ค่ะ ใช่สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายในอนาคตเนี่ย
ทนายความอัยการอะไรอย่างนี้แต่โจทก์กับจำเลยนี่ไม่เอานะฮะ
ต้องบอก ต้องเป็นแบบทนายอะไรอย่างนี้ผู้พิพากษาน้องๆห้ามพลาดนะจ๊ะ
เออ ครับ ค่ายต้นกล้าตุลาการรุ่นที่ 6 นะครับ โดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรม ขอเชิญชวนเยาวชนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่ามาเข้าร่วมกิจกรรมนี้กันครับ ค่ายต้นกล้าตุลาการ ค่ายที่เปิดโอกาสให้กับเยาวชนที่จะได้เพิ่มพูนประสบการณ์การเรียนรู้นะครับผม แล้วก็เตรียมความพร้อมด้านกฎหมาย ปูทางสู่การเป็นนักกฎหมายในอนาคตแบบฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม และกิจกรรมรุ่นที่ 6 นี้เนี่ยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-30 เมษายน 2559 ณ ห้องประชุมใหญ่ศาลฎีกา ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร และโรงแรมทวาราวดีรีสอร์ทจังหวัดปราจีนบุรีครับ น้องๆคนไหนสนใจติดตามรายละเอียดการรับสมัครกันได้ครับ facebook.com/ ต้นกล้าตุลาการที่ขึ้นให้อยู่แล้วนะครับ และเว็บไซต์ศาลยุติธรรม www.coj.go.th โดยจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคม 2559 รับสมัครระบบออนไลน์ตั้งแต่ 15 กุมภาพันธ์ 2559 เป็นต้นไปครับผม สนใจจะโทรไปสอบถามเพิ่มเติมจัดไปครับ 02 513 5627 จ้า
กิจกรรมนี้นะคะคัดเลือกผู้ร่วมค่ายเนี่ย120 คนเท่านั้นนะจ๊ะ
มีจำนวนจำกัดนะครับผมใครมีความฝันอยากเป็นนักกฎหมายพี่ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว แต่ว่าพี่วีคะเรามาดูฝั่งรับตรงกันบ้างดีกว่าค่ะ
วันนี้บอกเลยนะครับว่าแต่ละสถาบันที่เปิดรับตรงเนี่ยรับเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ
ค่ะ แต่ว่าจะมีสถาบันไหนบ้างนะคะ ไปติดตามกันเลย รับตรง 59 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ใช้คะแนนวิชาสามัญในการคัดเลือก 3 โครงการ เปิดรับสมัครนะคะตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2559 รับทั้งหมด 70 คนค่ะ
รับตรง 59 มหาวิทยาลัยขอนแก่นโควต้าภาคและทั่วประเทศรอบที่ 2 นะครับ ใช้คะแนน GAT PAT และ 9 วิชาสามัญเริ่มรับสมัคร 13-19 กุมภาพันธ์ 2559 จำนวนสมัคร 1,232 คนครับ
รับตรง 59 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะศึกษาศาสตร์ โครงการเพชรในตม โดยใช้คะแนน GAT PAT และ 9 วิชาสามัญค่ะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 11 มกราคม จนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2559 รับทั้งหมด 45 คนค่ะ
รับตรง 59 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพประเภทรับตรงครับ เริ่มรับสมัครวันที่ 15 ธันวาคม 2558 ถึง 21 กุมภาพันธ์ 2559 จำนวนสมัครเยอะมาก 2,045 คนเลยครับ น้องๆ สามารถเข้าไปตรวจสอบคุณสมบัติและเกณฑ์การรับสมัครนะฮะ
ค่ะ
ย้อนหลังหรือว่าเพิ่มเติมเนี่ย เข้าไปดูเลยครับกับเว็บไซต์ True ปลูกปัญญาครับ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าจะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ร่วมกิจกรรมสนุกๆกับเรานะคะ ได้ทาง Twitter คือ Admissions True และทาง Facebook นะคะ Fanpage Admission by True ปลูกปัญญา
ก่อนที่เรานะครับจะตามน้องพลอยAdGang59
ค่ะ
ของเราเนี่ยที่เขาจะไปปรึกษาครูพี่โฮมที่สถาบันกวดวิชา
ใช่
ZA-SHI นะครับผมตอนนี้เราสองคนขอพักก่อนสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาต่อช่วงหน้าครับ
ค่ะ
กิจกรรม Admission School Tour by True ปลูกปัญญาสัปดาห์นี้ เราได้ส่งคาราวานความรู้จากติวโอเน็ตกับพี่ๆติวเตอร์ We by the Brain โดยที่แรกเราไปกันถึงจังหวัดนครนายก กับโรงเรียนเตรียมทหาร โดยมีพี่อ้ำอาจารย์วิษณุวัฒน์ร่วมสอนวิชาฟิสิกส์ให้กับน้องๆม.6 และอีกฝั่งกับโรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม พี่เอ๋อาจารย์วิเศษ พี่ที่น่ารักของน้องๆ ก็ได้จัดติววิชาคณิตศาสตร์ให้กับน้องๆม.3 อีกด้วย
วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่เอ๋ V by the Brain ค่ะ ที่มาให้ความรู้วิธีลัดที่ช่วยในการทำข้อสอบโอเน็ตค่ะ
เพื่อนๆทุกคนสามารถเข้าไปลองทำข้อสอบโอเน็ตและวิชาต่างๆ ได้ที่เว็บ TruePlookpanya.com ได้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
ทั้งสองโรงเรียนนี้น้องน่ารักและตั้งใจติวมากๆเลย เห็นแบบนี้แล้วเราก็ประทับใจ และขอส่งคารวานความรู้สู่รั้วโรงเรียนอย่างต่อเนื่องนะครับ
มาดูช่วงนี้กันบ้างนะคะ น้องพลอยAdGang59 ของเราเนี่ยเขาเอาคะแนน
ครับ
GAT PAT นะคะนำไปให้ครูพี่โฮมเนี่ยดูถึงสถาบันกวดวิชา ZA-SHI เลย
ไปถึงสถาบันพร้อมคะแนนแบบนี้
ใช่
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าอ่ะ หรือว่าน้องพลอยคะแนนไม่ถึงเกณฑ์ที่ตั้งเอาไว้ที่จะเข้าคณะนั้นๆเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นคือน่าหนักใจมากเลยนะ
พี่วีคะ ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆน้องเขาอาจจะมีเรื่องดีๆก็ได้ อยากรู้ใช่ไหมว่าน้องเข้ามาทำไม
อยากรู้ครับงั้นพี่ไม่รอแล้วฮะติดตามน้องพลอยไปเลยครับ
ค่ะ
พี่โฮม こんにちは
ฮะ こんにちはพ่อจ่าฮิซาชิบุรีเก้งกี
元気です
สบายดีไหมครับอาโดโซสวัสดีนั่งก่อนเลยน้องพลอยวันนี้มันยังไงเนี่ยมาสยามเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะพอดีคิดถึงพี่โฮมพลอยก็เลยแวะซื้อนมมาฝากด้วยนะคะ
อ๋อ โอ้ซื้อมาเยอะเลยวันนี้อาริกาโตโกไซมาสเป็นเมจิโนมิริคุนมเมจิเหรอครับอันนี้รสธรรมชาตินะรสนมโค
<laughs> ค่ะมีรส เมลอนที่พี่โฮมชอบด้วยนะคะ
อุ้ยมีเมลอนด้วยอาริกาโตไดสกิอันนี้ชอบมากเลยรสเมลอนนะอร่อยมากเลยแล้วก็มีกล้วยด้วยโอ้ยทำให้คิดถึงโตเกียวบานาน่าเลยนะรสกล้วยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยอ๋อสตรอเบอรี่อิจิโกะแสดงว่ายังจำศัพท์ได้อยู่อิจิโกะอ๋อพูดถึงสตรอเบอรี่วันก่อนพี่โฮมไปเที่ยวญี่ปุ่นมาไปที่ศาลเจ้าที่คามาคุระไปที่วัดจ้ะนะครับวัดฮาเซเดระซื้อเครื่องรางมาฝากเด็กๆด้วยนะครับเป็นเครื่องรางรูปสตรอเบอรี่
อิจิโกะค่ะ
น้องพลอยนี่ครับรูปสตรอเบอรี่หายากนะเนี่ยมันจะเป็นเครื่องรางที่เขียนว่าขอให้ความคำอธิษฐานเป็นจริงนะครับ
อืม
โอเคก็ให้น้องพลอยเป็นที่ระลึกนะครับให้โอมิยาเกะเด
ค่ะ
ของฝากนะครับเป็นไงน้องพลอย試験の結果ってどうだった
อาริกาโตโกไซมัส ก็โอเคอะค่ะแต่ว่าคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้อีก
ผลคะแนนของ GAT PAT ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดือนที่แล้วเดือน10เนอะ10月の結果
วันนี้เอามาให้พี่โฮมดูด้วยค่ะ
คะแนน PAT ญี่ปุ่นออกมาแล้วเย
นี่ค่ะ
้ เต็ม300ได้183อินจนายถือว่าโอเคเลยนะครับภาษาอังกฤษล่ะครับ
ภาษาอังกฤษได้52.5ค่ะ
52.5 เต็ม150英語に比べてถ้าเทียบอังกฤษแล้วเนี่ย日本語の方がすごくできたんじゃないถือว่าทำญี่ปุ่นได้ดีกว่าอังกฤษเยอะเลยเนอะนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ว่า ของที่อยากจะเข้าอะค่ะเขาเอาขั้นต่ำมากกว่านี้ก็เลยต้องทำให้ได้มากกว่านี้
น้องพลอยอยากจะเข้าคณะอะไรนะครับ
คณะศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์อะค่ะ
ศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์เขา require ว่าเราต้องมีคะแนน PAT ญี่ปุ่น225ขึ้นใช่ป่ะแต่ว่า 183เนี่ยสามารถยื่นเกษตรได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มนุษยศาสตร์เกษตรนะครับ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจจะต้อง up คะแนนมากกว่านี้อีกใช่ไหมครับควรจะ200 up อย่างต่ำรวมถึงคะแนนของวิชา GAT ด้วยใช่ไหมครับที่ได้เท่านี้เป็นเพราะว่าเราพลาด
ค่ะ
part ไหนไปพอจะรู้ไหม
ถ้าเป็นแพทญี่ปุ่นคิดว่าน่าจะพลาดตรงข้อความเหมือนต่างอะค่ะเพราะว่า
อ๋อข้อความเหมือนต่างใช่ปีนี้มันออกแปลกๆเรียกว่าคือมันออกมายากขึ้นปีนี้ใน
ปีนี้เขาเปลี่ยนใหม่ใช่
part ข้อความเหมือนต่างเนอะแล้วคันจินะครับเป็นไงบ้างคันจิปีนี้
คันจิก็ไปพลาดข้อง่ายๆค่ะยูกะตะ
อ๋อผ้ายูกาตะน่าตีมาก <laughs> แล้ว part บุมโปแล้วไวยากรณ์เป็นยังไงบ้าง
บุมโปคิดว่าพลาดตรงรูป ถ่อมตัวกับยกย่อง
รูปยกย่องถ่อมตัวเอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นใหม่ดีกว่าเนอะกับข้อสอบ
ค่ะ
PAT ญี่ปุ่นนะครับมันจะมี part บุมโปที่เราพลาดไปเรื่องของคำยกย่องถ่อมตัวใช่ไหมครับแล้วเป็นไง part ไควะ conversation เหรอครับ
ไคหวะคิดว่าทำได้อยู่ค่ะ
พอทำได้อยู่เนอะโอเคคราวนี้ถ้าเรารู้ศัพท์พอแปลได้มันก็จะสามารถพอเดาได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
part ไควะนะครับแล้วก็เห็นเด็กบางคนบ่นกันว่า part reading 読解เนี่ยจะทำไม่ค่อยทันกันใช่ไหม
หนูทำทันแต่ว่าหนูแปล ออกแบบว่าแค่บางคำแล้วมันก็เลยคิดว่า น่าจะถูกน้อยอะค่ะ
แสดงว่าต้องมาวิเคราะห์กันแล้วว่าที่เราพลาดคะแนนไปเนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้ศัพท์หรือเปล่าหรือว่าเรารู้ศัพท์แต่เรา
บางทีก็แปลผิดอะค่ะ
เรารู้ศัพท์แต่พอมาเป็นประโยคปุ๊บมันเริ่มจะแปลผิด
อย่างเช่นแบบพอมันเป็น ไอ้เรื่อง อะไรนะหมาชิบะ
เรื่องหมาชิบะ
ที่ นอนเหมือนตายแต่หนูไปแปลตายเหมือนนอนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแปลสลับกันโอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่โอก็จะมีตัวอย่างให้เราดูด้วยว่าที่ผิดไปเนี่ยมันผิดยังไงนะครับ
โอเคค่ะ
แล้วรอบสองน้องพลอยสมัครสอบ GAT PAT ไปหรือยังครับ
สมัครเรียบร้อยแล้วค่ะ
สมัครเรียบร้อยแล้วโอเค
แต่ว่าเพิ่มมาวิชาหนึ่งเป็นแพทเลขอะค่ะแต่ว่า
แพทเลขโอ้ すごいนะแสดงว่าญี่ปุ่นจะทิ้งแล้วเหรอจะเททิ้งแล้วใช่ไหม
<laughs> ไม่ทิ้ง <laughs> ไม่
ยังเก็บอยู่แต่ว่าจะเอาเลขไปลองสอบดูด้วยเผื่อยื่นเลขด้วยนะครับ
น่าจะเทเลขมากกว่า ใช่ค่ะ เพราะว่าของ อักษรจุฬาถ้าเป็นรอบแอดอะค่ะต้องใช้เลขก็เลยว่าจะเผื่อเอาไว้ก่อน
ใช่ เผื่อไว้ก่อนก็สู้ๆนะกัมบโรพยายามไปด้วยกันนะครับถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะมีเรื่องของสไลด์ แนะแนวเรื่องของคะแนนมาให้น้องพลอยดูดีกว่าว่าคะแนนเท่านี้เข้าคณะไหนได้บ้างดีไหมครับเผื่อเป็น
ได้ค่ะ
choice ในการตัดสินใจต่อไปนะครับ
ค่ะ
สำหรับข้อมูล admission ของเอกภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็นตามนี้เลยจ้ะนะครับสีชมพูชมพูคือเป็น
จุฬา
จุฬาลงกรณ์ได้คือนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งใช้ระบบในการสอบตรงใช่ไหมครับน้องพลอยลองเดาซิว่า
สอบตรง
อันไหนเป็นของอักษรครับ
อันที่เป็น25 ม
ข้อมูลเป๊ะมากนะครับถูกต้องนะครับอักษรคือจะใช้ญี่ปุ่นใช่ไหม PAT ญี่ปุ่น 25% แล้วก็วิชาสามัญอีกอย่างละ 25% ใช่ไหมจะมีอะไรบ้างครับไทโกเอโกแล้วก็ชาไก่ใช่ไหมภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็สังคมนะจ๊ะ
25 เอโกแล้วก็ชา สังคม
ซึ่งน้องพลอยได้ PAT ญี่ปุ่นเท่าไหร่นะ183ใช่ไหมครับ
183 ค่ะ
ส่วนวิชาสามัญคะแนนยังไม่ออกใช่ป่ะก็ต้องนั่งลุ้นนิดนึงว่ามารวมกันแล้วได้เท่าไหร่นะครับอักษรจุฬาเดี๋ยวเขียนก่อนอันนี้คือเป็นอักษรจุฬานะครับเขารับถึง250คนแน่นะครับ แสดงว่าก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันเนาะถ้าคะแนนวิชาสามัญได้ดีใช่ไหมครับรอลุ้นต่อไปทีนี้ถ้าน้องพลอยไม่อยากเข้าเอกญี่ปุ่นละอยากจะเข้าทางพวกนิเทศเอาไหมนิเทศก็จะเป็นอันไหนครับนิเทศอันบนสุดเลยอันนิเทศที่ใช้คะแนนญี่ปุ่นถึง
อันบนสุด
60% นะ60%นะครับ ทีนี้ GAT 40% นะครับนี่คือเป็นนิเทศจุฬานะครับ ทีนี้มาดูคณะนิติบ้างนิตินี่จำง่ายครับจะมี 20 20 แล้วก็ 20 หมดเลยนะครับนิติ เผื่อเป็นอีก choice หนึ่งนะครับอนาคตเผื่อเป็นทนายความนะต่อมา 30 70 คือเป็นรัฐศาสตร์นะครับ รัฐศาสตร์ก็มีหลายสาขาเลยใช่ป่ะอย่างบางคนใฝ่ฝันอยากจะเป็นพวกทูตใช่ไหมครับต้องเรียนสาขา
ทูต
IR ใช่ไหมครับ เป็นกกไส้ข้างเกียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับบางคนก็อยากเป็นนักการเมืองก็จะเป็นสายกฎหมายสายการปกครองจะมีการปกครองมีสาย
ปกครอง
สังคมวิทยาประมาณนั้นมีหลายสาขาเลยนะครับโอเคนี่คือเป็นเรื่องของรับตรงจุฬานะครับก็ต้องรอลุ้นคะแนนวิชาสามัญต่อไปนะน้องพลอยทีนี้มาถึงคณะในฝันของน้องพลอยใช่ไหมนะครับได้แก่คณะศิลปศาสตร์ใช่ไหมครับเคียวโยก็คือบุเดสเนะของมหาลัย
ศิลปศาสตร์ ธรรมศาสตร์ค่ะ
ธรรมศาสตร์นะจ๊ะก็เป็นสีเหลืองเหลืองแดงธรรมศาสตร์นะทีนี้ ธรรมศาสตร์ต้องอัพคะแนนด่วนเลยเพราะว่าเขา require ต้อง225คะแนนขึ้นแต่น้องพลอยเนี่ยได้183ยังไม่ถึงใช่ไหมครับในการยื่นต้องอัพขึ้นนิดนึงอย่าลืมว่า GAT สำคัญนะครับน้องพลอยธรรมศาสตร์เขาใช้ GAT ต้อง 30% เนี่ยนะครับในขณะที่อักษรใช้ไหม GAT ไม่ใช้เลยนะครับธรรมศาสตร์ใช้ด้วยนะทีนี้
ไม่ใช่
O-NET กับ GPAX ก็สำคัญเหมือนกันนะครับในการยื่นเข้าศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์เอกญี่ปุ่นนะครับทีนี้อันนี้มีลุ้นแล้วนะน้องพลอย180คะแนนใช่ป่ะคือของ
เกษตร
เป็นขั้นต่ำของมนุษยศาสตร์เกษตรใช่ไหมครับจิบุงก็คือบุเดสเนี่ยของมนุษยศาสตร์เกษตรก็ สังเกตว่าสัดส่วนคะแนนเนี่ยมันจะเหมือนกับธรรมศาสตร์เลยทำไมครับโดชเตเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น admission กลางไง
รอบแอร์
admission กลางมันจะเอาสัดส่วนเหมือนกันเลยคือ 30 ของ GAT ใช่ไหมแล้วก็ O-NET อย่างละ 30 แล้วก็ GPAX 20ส่วน PAT เท่าไหร่จ๊ะ PAT
20
20%ดีมากครับ แสดงว่ายังไม่ตกเลขนะครับ <laughs> โอเคก็คือมันใช้ PAT 20%เหมือนกันเลย แต่ว่า require ของขั้นต่ำต่างกันใช่ไหมถ้าเป็นธรรมศาสตร์จะต้อง
ขั้นต่ำต่างกัน
225 ขึ้น
225
ถ้าเป็นเกษตรศาสตร์ต้อง 180 ขึ้นนะครับก็น้องพลอยมีโอกาสลุ้นเกษตรเหมือนกันในตอนนี้นะครับ ส่วนถ้าคะแนนต่ำกว่านั้น มันจะมีหลายมหาลัยเลยครับที่เขาไม่ require คะแนนขั้นต่ำ例えばどこですかที่ไหนบ้างครับ
ศิลปากร
ศิลปากรเขาไม่ require ขั้นต่ำนะก็มีลุ้นได้เหมือนกัน แล้วก็รวมถึง
ลาดกระบัง
ลาดกระบังซึ่งมีเอกญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับเขาจะไม่ require ขั้นต่ำ นะครับ ก็คืออันนี้เนอะอันนี้ admission กลางนะครับ มันจะมีสัดส่วนเหมือนกันเลยจาก PAT ญี่ปุ่น 20% GAT 30 O-NET 30 GPAX 20% นะครับ ได้แก่พวกคณะอักษรศิลปากรนะครับ แล้วก็เป็นมนุษย์ไม่ใช่อักษรศิลปากรแล้วก็อุตสาหกรรมใช่ไหมครุอุตสาหกรรมของลาดกระบังนะครับ ส่วนสีเทาๆนี่คือเป็นของมสวใช่ไหมครับ ปัจจุบันนี้ก็ปวดหัวทีเดียวนะแต่ละมหาลัยนี้สัดส่วนไม่ตรงกันเลยมสวเป็นระบบรับตรงเหมือนกัน ก็คือว่า require ว่า PAT ญี่ปุ่นต้อง 150 up GAT เอา 25%แล้วก็ PAT เนี่ยเอา 55%เพื่อไปยื่นตรงมสวนะครับ แล้วก็มีวิชาสามัญอีก 2 อันคือไทยบวกภาษาไทยกับเอโกภาษาอังกฤษอย่างละ
ไทยกับ อังกฤษ
10%นะครับ น้องพอคิดว่าอันไหนมีลุ้นสุดตอนนี้จ๊ะ
อืมเกษตรค่ะ
เกษตรเพราะว่าคะแนนเราถึงใช่ป่ะครับ
ใช่
แต่ว่าเกษตรเนี่ยมันรับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สิน้องพลอยมันรับแค่
25 ค่ะ
25 คนนะเกษตรนี่รับแค่ 25 คนเนาะที่รับเยอะคือศิลปากรรับถึง 400 คนเนี่ยอันนี้ก็พี่ก็แนะนำเหมือนกันนะโอซิสเมะนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ require ขั้นต่ำด้วย อันนี้ก็คือเป็นคณะที่น่าสนใจเนาะอักษรศาสตร์ศิลปากรนะครับ แล้วก็ลาดกระบังใช่ป่ะลาดกระบังก็รับกี่คนนะรับ 35 คนเนาะ ลาดกระบัง ทั้งสองที่เนี่ยเขาจะเริ่มเรียนญี่ปุ่นใหม่ ก็คือว่าจะไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย
อาอีโอ
ตั้งแต่ R E U A O เริ่มคัดตัวทีละขณะกันใหม่เลยนะครับ ซึ่งก็ดีเหมือนกันจะเป็นการปรับพื้นฐานใหม่ใช่ป่ะ
ทวน
จะมีบางที่ที่เขาจะต่อยอดเลย เช่นที่จุฬาที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ
จุฬา ธรรมศาสตร์
แล้วก็ที่เกษตร
เกษตร
รวมถึงมสวด้วยนะ เพราะมสวเขา require ว่าต้องสอบ PAT ญี่ปุ่นเข้าไปนะครับ โอเค ก็คือจะมี 2 ที่ที่เขาเริ่มเรียนใหม่ศิลปากรกับลาดกระบังนะครับ มาดูจุฬากันดีกว่าจ้ะอักษรจุฬาคณะที่เรายื่นตรงได้ รับถึง 250 คนเนาะนะครับ ก็ต้องรอดูคะแนนวิชาสามัญนะว่าเรายื่นได้ไหมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นธรรมศาสตร์รับแค่ 25 คนอีกแล้วนะครับ少ないですねของมสวเหรอครับรับ
15
15 คนน้อยสุดเลยนะครับมสวนี่เธอมาแรงนะ
โหด
คะแนนก็สูงเหมือนกันนะมสวเขาแข่งกันมากเลยนะรับแค่15 คนโอเคนะครับแล้วอนาคตน้องพลอยどんな仕事したいですか
อยากเป็น
อยากทำงานอะไรครับ
อยากเป็นติวเตอร์
อยากเป็นนิฮงโกเคียวชิอยากเป็นอาจารย์ภาษาญี่ปุ่นโอเค ได้หลายอย่างครับจบญี่ปุ่นไปนี้ได้เป็นอาจารย์ก็ได้นะหรือจะเป็น
นักแปล
ซื่ออยากคือเป็นล่ามเป็นฮงยักษะนักแปลก็ได้ เรื่องของนิเคคิโยองค์กรญี่ปุ่นก็ถ้าเรารู้ญี่ปุ่นไปก็ได้เปรียบกว่าเขาเนอะในการเพิ่มเงินเดือนต่างๆนะครับ เราก็ลืมบอกน้องพลอยไปว่าคณะศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับที่น้องพลอยอยากเข้าเนี่ยสมมติว่าเอกญี่ปุ่นคะแนนสูงเกินไปนะ ยังมีอีกเอกหนึ่งที่พอเรียนภาษาญี่ปุ่นได้คือเอกภาษาศาสตร์ ก็ใช้ admission กลางเหมือนกันเนอะในการยื่นเข้าไป ใช้ PAT 20 GAT 30 นะครับแล้วก็ O-NET 30 แล้วก็ GPAX อีก 20 นะครับ เอกภาษาศาสตร์เนี่ยเราสามารถเลือกเป็นโทภาษาญี่ปุ่นก็ได้เรียนเป็นวิชาโทได้นะครับ สำหรับคณะศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์ นะครับ ก็อย่างมีลูกศิษย์พี่คนนึงเนี่ยก็เรียนแบบนี้เหมือนกัน พอจบไปตอนนี้เป็นแอร์ละอยู่สายการบิน Japan Airlines ก็ถ้าน้องพลอยมีคำถามเรื่องของการสอบ admission นะครับหรือการเรียนภาษาญี่ปุ่นก็สามารถเข้ามาถามได้ทุกเมื่อเลยนะครับ ถ้ามีเพื่อนๆที่สนใจภาษาญี่ปุ่น ก็สามารถชักชวนกันมาเรียนที่สถาบันญี่ปุ่น ZA-SHI ได้ด้วยนะครับ ก็ขออวยพรให้น้องพลอยเนี่ยประสบความสำเร็จในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับเทคนิคคือพยายามคิดว่าเราเนี่ยทำได้นะครับเดคิไนโคโตวะไนให้เราคิดว่าจีบุนนะจีบุนนะครับ จีบุนโนนากะนี่นะครับให้เตอิรุจิคาระนะครับ
เอาพลังเข้ามา
เอาพลังที่อยู่ในตัวเอง ออกมาให้หมดนะครับ เชื่อในพลังที่ตัวเองมีนะครับเชื่อว่าหนูทำได้ครับขอแค่มีแรงใจที่เต็มเปี่ยมนะครับโอเคไฟโตนะครับเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับน้องพลอยกัมโบโล
อย่างเงี้ย
จริงๆแล้วน้องพลอยของเราเนี่ยคะแนนก็ไม่ได้แย่เลยเนาะแค่ต้องเพิ่มมาอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่แล้วค่ะ ยังไงก็สู้ๆนะคะสำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยที่ต้องสอบนะคะ ในสนามสอบรอบที่ 2 นี้นะคะ ก็ตั้งใจอ่านหนังสือให้มากๆนะคะ เพราะว่าดูจากสนามสอบที่ผ่านมาแล้วเนี่ยคะแนนนี้ค่อนข้างเหวี่ยงมากเลยนะคะพี่วี
อ่าฮะ ถูกต้องจะเตือนนิดนึงนะครับผมน้องๆบางคนเนี่ยสอบรอบแรกมาแล้วคำนวณคะแนนดูตามเกณฑ์แล้วบวกลบหลักพัน
อืม ค่ะ ใช่
อันนี้เพิ่งชะล่าใจ
อืม
อ่านหนังสือตุนไว้ก่อนเลยนะครับและรอบที่2นี้เอาให้คะแนนเนี่ยบวกเป็นหลักพันเยอะๆหลายๆพัน
อื มค่ะ
จะได้มีเปอร์เซ็นต์ในการสอบติดมากขึ้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะสำหรับข้อมูลคำแนะนำดีๆ ในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณครูพี่โฮมนะคะ จากสถาบันกวดวิชา ZA-SHI ค่ะ ที่ให้คำแนะนำน้องๆนะคะ รวมถึงใจดีมากๆเลยค่ะ เฉลยข้อสอบให้กับน้องพลอยได้เข้าใจมากขึ้นด้วย
น้องๆคนไหนอยากติดตามนะครับผมกับโจทย์ต่างๆข้อสอบต่างๆนะฮะสามารถคลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้ครับที่แฟนเพจ
ค่ะ
Facebook ของเรา Admissions by TruePlookpanya คลิกไปดูกันเลย
ใช่แล้วค่ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราพักสักครู่แล้วช่วงหน้าค่ะ มาพบกับ 7 เคล็ดลับนะคะ การเตรียมตัวสอบให้ได้คะแนนดีภายใน 2 สัปดาห์ค่ะ
และช่วงนี้ครับก็คือช่วงของการตอบคำถาม inbox ของเราครับน้องป๋อม
ใช่แล้วค่ะสำหรับช่วงเดือนสุดท้ายก่อนสอบ GAT PAT นะคะพี่วีโอ้โห น้องๆค่ะ ก็ inbox มาถามคำถามเราเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับเทคนิคต่างๆเนี่ยพี่ก็จะรวบรวมนะคะ
ใช่
มาตอบให้ในรายการนั่นเองจ้ะ
inbox มานะฮะล่าสุดพี่วีเปิดไปดู
ค่ะ
มีน้องคนหนึ่งนะครับพิมพ์เข้ามาถามว่าพี่ครับตอนนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันเวลามันเหลืออันน้อยนิดซะเหลือเกินแต่น้องเขาอยากได้คะแนนสอบที่ดีพี่ๆพอจะมีเคล็ดลับหรือไม่
ค่ะ นิดนึง โห ถามเรามาแบบนี้เนี่ย เราก็มีคำตอบสิจ๊ะ
จัดให้สิครับผมกับ 7 เคล็ดลับเตรียมตัวสอบให้ได้คะแนนดีภายใน
ค่ะ
2 สัปดาห์ เริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับน้องๆจะต้องมีความตั้งใจแน่วแน่เพิ่ม
เย่
self-esteem นะฮะมีความมั่นใจในตัวเอง
ค่ะ
จิตวิทยาเนี่ยเขาเคยศึกษาเอาไว้ใครที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมักจะทำผลงานออกมาได้ดีเสมอเพราะฉะนั้นตั้งใจไว้เลยครับว่าเราจะต้องทำได้
No ใช่แล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ น้องๆเนี่ยจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเอาชนะความเกลียดค้านในการขี้เกียจอ่านหนังสือให้ได้
จริงๆนะฮะแล้วก็มากันที่ข้อที่2เลยนะครับผมข้อที่2นี้เนี่ยน้องๆจะต้องวิเคราะห์ตัวเอง
ค่ะ
วิเคราะห์ว่าเราเนี่ยชอบวิชาไหนเหมาะกับวิชาไหน
ใช
และสาขาวิชาไหนที่เหมาะกับเราบ้างครับ
่ ใช่แล้วค่ะ แล้วน้องๆนะคะ ก็เลือกมาค่ะ 3 อันดับนะคะ ตามความถนัดของตัวเองนั่นเอง
ครับผมแต่ที่เลือกมา3อันดับนี้
ค่ะ
ระมัดระวังกันด้วยอย่าเลือกตามเพื่อนอย่าเลือกตามคนรอบข้างนะฮะและที่สำคัญอย่าเลือกตามเทรนด์ตามกระแสด้วย
อ๋อ ใช่ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ วิเคราะห์วิชาที่จะสอบนะคะ น้องๆเนี่ยจะต้องทำการ recheck ตัวเองนิดนึงค่ะ ว่าเรานะคะมีความรู้พื้นฐานเพียงพอที่จะสอบทำข้อสอบได้ไหม
ใช่แล้วครับผมลองไปดูนะครับว่าสาขาวิชาที่น้องๆเลือกเนี่ยมีความแข่งขันสูงขนาดไหนในปีนั้นๆ
ค่ะใช่
บางปีเนี่ยคณะครุศาสตร์นะโอ้โหคะแนนพุ่งมากคนอยากเรียนกันเยอะ
ใช่
แล้วก็เอากลับมาประเมินตัวเองว่าเรามีความเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดอันดับหนึ่งที่เราเลือกเอาไว้เนี่ยมันอาจจะสูงเกินไปมาตั้งความหวังอันดับ2อันดับ3ก็ยังไม่สายนะครับอย่างพี่วีเนี่ยติดอันดับที่4นะ
โอ้
ดีถ้ามี5อันดับ อาจจะติด5อันดับที่5ก็ได้
ไม่เป็นไรเนอะ มาถึงข้อที่ 4 นะคะ การเตรียมความพร้อมค่ะ
ครับ
น้องๆเนี่ยนะคะ ต้องเตรียมอ่านหนังสือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเนื้อหาเก่าๆนะคะ หรือว่าที่น้องเคยทำเลคเชอร์ทำโน้ตเอาไว้นะคะ ตั้งแต่ GAT PAT ครั้งที่1เนี่ยก็คือรื้อออกมาเลยมาอ่าน
อ่าฮะ ถูกต้องอีกหนึ่งตัวช่วยที่น้องอาจจะได้ประโยชน์จากการช่วยของเขาก็คือไปหาคุณครูไปหารุ่นพี่ไปหาเพื่อน่ที่เขาเก่งๆให้เขาติวให้ก็อาจจะช่วยน้องๆได้นะครับผมมาต่อกันข้อต่อไปครับกับข้อที่5วางแผนชีวิตของตัวเอง
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่
น้องๆลองวางตารางเลยนะฮะว่าวันวันหนึ่งเนี่ย24 ชั่วโมง
ค่ะ
น้องๆจะสามารถแบ่งสรรเวลานะในการอ่านหนังสือได้ยังไงกันบ้าง
ใช่แล้วนะคะ ก็น้องๆเนี่ยก็ควรจะดูนะคะว่าเรื่องไหนจำเป็น เรื่องไหนไม่จำเป็นเนี่ยก็ตัดทิ้งไปบ้างนะจ๊ะ เพราะว่าเราเนี่ยก็ควรจะหาเวลาอ่านหนังสือ ให้ได้มากที่สุดค่ะ
พอน้องปั๊มพูดถึงเรื่องของการอ่านหนังสือนะครับผมมันก็สืบเนื่องมาที่ข้อที่
ค่ะ
6 ครับ คือวางแผนการอ่านหนังสือ
อืม ใช
น้อ่ งๆเลือกมาเลยนะครับผมว่าวิชาไหนควรอ่านก่อน วิชาไหนควรอ่านหลัง
อ่า ใช่ค่ะ
หรือถ้าเกิดเลือกไม่ได้จริงๆ เลือกเอาวิชาที่ชอบเนี่ยมาอ่านไว้ก่อนเลยจะดีมากครับ และข้อสุดท้ายครับกับข้อที่ 7 นะฮะเทคนิคการอ่านหนังสือ
ค่ะ ใช่
ช่วงนี้เนี่ยใครปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ได้หมายความว่ากินเยอะนะแต่ว่าชิลเกินไปเรื่อยเปื่อยเกินไป
อ่า อ๋อ
เรียกสติกลับมาครับน้องๆเวลาเหลืออีกเดือนเดียวเท่านั้นนะฮะไปคว้าหนังสือมาอ่านไว้
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้โค้งสุดท้ายจัดเต็มคิดซะว่าเราเนี่ยจะทำได้หรือไม่ได้ 1 เดือนนี้พิสูจน์ตัวเองไปเลยครับ
ใช่เลยค่ะพี่วีคะต้องบอกว่าพี่ๆเคยแนะนำไปแล้วนะจ๊ะน้องๆเนี่ยก็ควรจะพกหนังสือติดตัวเอาไว้เลยตลอดเวลานะคะ
อ่ะ
แล้วก็อ่านได้ทุกที่ที่มีโอกาส
ขอโมนิดนึงมีเพื่อนพี่คนหนึ่งช่วงสอบพกหนังสือนะฮะเขาบอกเป็นภาษาอังกฤษอะไว้สอบแกดอะ
ทำไม อืม อ๋อเป็นเท็กซ์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นเล่มหนาๆข้อสอบย้อนหลังพกไว้ติดตัวมีอยู่วันหนึ่งเจอโรคจิตเว้ย
อ๋อ ทำไม
บนรถไฟฟ้าใช้สันอะตี
โอ้ยตายแล้ว
เห็นว่านอกจากได้ประโยชน์นะจากการอ่านหนังสือแล้วเป็นอาวุธได้ด้วยน้องๆครับผมพี่วีนะครับก็ขอให้น้องเนี่ยตั้งใจใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้ให้มีประโยชน์มากที่สุด
ค่ะ เออค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
และก็อย่าลืมนะครับสร้างแรงกับสร้างกำลังใจให้กับตัวเองเข้ามาเยอะๆก็แล้วกัน
อืม ใช่ค่ะ
สนามสุดท้ายแล้วไม่ท้อไม่ถอยนะจ๊ะ
ใช่แล้วแม้ว่าการอ่านหนังสือของน้องๆนะคะ จะเป็นเรื่องยากมากๆก็ตามนะคะ แต่ว่าถ้าน้องๆเนี่ยมีใจที่สู้นะจ๊ะไม่ถอยอย่ายอมแพ้นะคะพี่เป็นกำลังใจให้ต้องผ่านไปได้แน่นอนค่ะ
สวยเชียวปรบมือ และในวันนี้นะครับผมขอบคุณข้อมูลดีๆด้วยร่วมแบ่งปันความรู้โดยยาดมปัปเปอร์มินต์ฟิลเพื่อนทุกลมหายใจครับ
ค่ะ และ CP Meiji ชีวิตดีมีได้ทุกวัน
น้องๆสามารถไปติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้นะครับในแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook ของเรา Admissions by TruePlookpanya
ใช่แล้ว
หรือจะคลิกเข้าไปอีกหน้าเพจหนึ่งก็ได้นะครับกับ www.trueplookpanya.com ครับ
ใช่ค่ะ หรือว่าอยากจะติดตามรายการย้อนหลังนะคะ ก็ดูได้ที่ YouTube ค่ะ True ปลูกปัญญา Channel
และน้องๆอย่าลืมนะครับผมติดตามพวกเราได้ True Vision 1 ครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านี้นะคะ เราก็มีข้อมูลพิเศษนะคะ มาฝากกันกับพี่เอ We by the Brain นะคะ ที่จะมาฝากน้องๆแอดแกงแล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะ กับการวิเคราะห์คะแนน GAT PAT ครั้งที่1นั่นเอง
AdGang59 อาจจะมีการต้องเปลี่ยนคณะ
อ๋อ
อาจจะมีการต้องเพิ่มคะแนนยังไงเป็นกำลังใจกันได้
ค่ะ ใช่
สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับผมกับ First Run วันเสาร์ 11 โมงเช้าครับ
ใช่แล้ว แต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าหมดเวลาของเราสองคนแล้ว
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ